สวัสดีค่ะ เพชร พารวยเด้อค่ะ เพชร พารวยสิพามาตามเลขอาจารย์ปู่เทพเด้อค่ะ ปู่เทพปล่อยแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ ปู่เทพมาศาลหลักกิโล กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เฮามาติดตามกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นสิบอกตัวใดค่ะ
ยังไม่มีอะไรจะให้เลย
ครับ
เดี๋ยววันนี้บางครั้งอาจจะมีอะไรให้พี่น้องคอยดูสักครู่ครับ
ค่ะ มีปลายทางไหมคะ
นี่ศาลอาจารย์นะครับ
ศาลอาจารย์ครับ
วอนพี่น้องยกช่วยหน่อยได้ไหมไปไว้ตรงนั้น
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้นะครับที่ร้านการเหลืองครับผม
ตัวนี้
357
37ใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้
ใช่เลย
35
37ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
อ๋อจะมา37ด้วย
ครับสวยสวยมากๆ ถ้าจะวงก็วงเลยครับเนี่ยทั้งคู่เลยครับ
อ๋อ
สวยมากนะครับ
3575ไหมเนาะ
ให้มาดูตัวหลังแน่นอน พี่น้องชอบไหม
ชอบครับ
ชอบหลักกิโลออกไปเกือบหมดแล้ว เหลือแต่ในศาลบางคนหวังว่า18นะครับ หวัง18และมีใครหวังตัวนี้ไหมผมหวังอยู่ใช่ไหมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
ครับ
สวยไหม
สวยครับ
บางคนคิดไม่ถึงนะครับ
ครับ
ลองดูใช้วิจารณญาณเอา ถ้าชอบก็เอาเลย ถ้าไม่ชอบทัวร์จะลงปู่เทพนะครับกดผ่านไปเลยนะครับ ชอบมากนะครับ
ชมเสียง
วันนั้นผมมาบวงสรวง
537
วันขึ้นศาลวันที่ 12
5375ปู่เทพ
ตาซานตาจานตาเซยายมีไม่มีอะไรจะให้ บอกเขา17กับ31มันออก30นะครับงวดนี้คงไม่พลาดคงจะเป็นตัวนี้ครับ ครับ
ประกาศนะครับอาจารย์
35
ประกาศนะครับ
ประกาศ
ครับประกาศนะครับ
35
ค่ะ
75
75
357สวยไหม
357 357
ค่ะ
357
ใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าจะไม่เป็น355นะ
ครับ
คงจะเป็น357
ครับ
ถ้าเราจะตัดเล่นก็35 75สนับสนุนรัฐบาลด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
สนับสนุนรัฐบาลด้วย อย่าเล่นแต่เอกชนนะครับ
ยังบ่
มันหมานเด้อพี่น้องสุผู้สุคน วันนี้พี่น้อง YouTube ทุกช่องเลย สื่อทุกช่องจังหวะแต่เนาะไม่ใช่ปู่เทพอยากออกแสงนะครับ แต่ก็มาประจำนะครับ มาประจำถามพี่คนสุรินทร์ทีวีได้นะครับขุนทรัพย์พญานาคได้ และกับพี่น้องทุก ๆ ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เนี่ย เฮงๆปังๆครับ
เคาะหน่อยอาจารย์
เคาะแห้งบ่ได้ตาจันบางครั้งแกร้อน
โอ้
ก็เข้ามา
อืม
นะครับ บางเทื่อหวนหวยคนกับเขามาหลีเด้ นะครับ ฝากพี่น้องที่จะเลี้ยง ตาเซตาจานยายมี เฉพาะวันพระให้เลี้ยงตอนเช้าอย่าเลยเที่ยงนะครับ เพราะว่าตอนเที่ยงแกก็ไปปฏิบัติธรรมรักษาศีลตามดวงจิตดวงวิญญาณนะครับ วันพระเนี่ยถ้าใครมาเลี้ยงวันพระจะได้อานิสงส์เป็นอย่างมากเลยเด้อ นะครับ ตอนเช้าถึงเที่ยงนะครับ ทุกวันเลี้ยงได้นะครับ เช้าถึงค่ำนะครับ
สาธุสาธุ
ไปนะเนี่ยเถอะ ครับ เฮงเฮง ปังปัง รวยรวยทุกท่านทุกคนนะครับอ้อยเตียนเมียนบานทุกท่าน จะแงจะเงิมนะครับ สาธุสาธุ
ออยเตียเมียนบานฮะแปลละบอก
บอกช่วยบอกว่าเป็นแล้วค่ะ
แปลว่า
เฮงๆ
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังคำว่า จะแงจะเงิมเนาะ
ครับ
จะแงจะเงิมก็อยู่ดีมีแห้งนะครับ มีทรัพย์มีเงินทุกท่านทุกคนนะครับ
สาธุ
พอดีเลยเนาะ
โอ้แล้ว
บังไฟขึ้นพอดีเลยบัดเทื่อนี้
จวดจวด
จวดจาด
ครับ สาธุครับ
สาธุ
ค่ะ เลขปูเทพเด้อค่ะ เลขปูเทพ3575ค่ะ เพิ่นบอกแล้วเด้อค่ะเมื่อกี้เด้อค่ะ3575เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ เป็นแค่แนวทาง เลขปูเทพ3575เด้อค่ะสามตัวก็จับเอาค่ะ สองตัวก็ตัดเอาสามตัวก็จับเอาตัวนี้เด้อค่ะ ของปูเทพเด้อค่ะ ของปูเทพ ปูเทพก็มาให้โชคแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อค่ะ เพชร พารวยค่ะ เป็นแค่แนวทางค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อของปูเทพเด้อค่ะ3575กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ